เจ้าหญิงตกใจที่พบว่ากระต่ายขาวที่เธอรักกลับกลายเป็นจานอาหารบนโต๊ะอาหารของเจ้าชายและแขกของเขาเป็นครั้งแรกที่เธอโกรธจนถึงขีดสุดเธอพลิกโต๊ะด้วยมือเดียวและรีบวิ่งไปข้างหน้าพยายามบีบคอหญิงดอกบัวขาวเจ้าชายคอนสอร์ตตบเธอเต็มแรงด่าเธอที่ทำให้เขาอับอายเจ้าหญิงไม่ย่อท้อสวนกลับด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าคำพูดนั้นควรจะพูดกับเขาเจ้าชายคอนสอร์ตรู้สึกผิดทันทีเพราะเขารู้ว่าเขาแค่เป็นคนทดแทนสามปีก่อนความรักแท้ของเจ้าหญิงชินเฟิงตายไปในสนามรบเธอจึงแต่งงานกับชายที่เหมือนชินเฟิงและแสดงความรักให้เขาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในครั้งนี้เจ้าชายคอนสอร์ตกล้าบอกว่าอยากให้ภรรยารับญาติของเขาเป็นสนมมั่นใจว่าเจ้าหญิงจะยอมถอยสาวใช้โกรธมากบอกว่าเจ้าชายคอนสอร์ตและครอบครัวของเขาคือกลุ่มคนดูดเลือดแต่เจ้าหญิงกลับไม่ใส่ใจสิ่งที่เธอสนใจมากที่สุดคือไฟรูปหยดน้ำที่มุมตาของชายคนนั้นซึ่งเหมือนกับชินเฟิงเพราะความคิดถึงที่ลึกซึ้งต่อความรักที่สูญเสียไปเจ้าหญิงจึงเป็นโรคซึมเศร้าไม่นานหลังจากนั้นเจ้าชายคอนสอร์ตพาหญิงดอกบัวขาวมาที่ห้องของเจ้าหญิงบอกว่าเธอไม่ชินกับห้องของเขาและอยากย้ายมาอยู่ในห้องของเจ้าหญิงเจ้าชายคอนสอร์ตยิ้มและถามเจ้าหญิงว่าจะรังเกียจหรือไม่เจ้าหญิงยิ้มอ่อนโยนบอกว่าแค่สามีของเธอมีความสุขเขาสามารถตัดสินใจได้หญิงสาวที่คิดว่าเจ้าหญิงจริงใจและทุ่มเทให้กับการทำให้เจ้าชายคอนสอร์ตพอใจเมื่อเห็นสร้อยข้อมือหยกหลินที่มีมูลค่าไม่น้อยบนข้อมือของเจ้าหญิงเธอรีบวิ่งไปข้างหน้าเพื่อเกี้ยวพาราสี